พี่นัทอยู่ว่า
สวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้เรามา
แม่จะเรื่องน้อยรอ
บ้านพี่ดีเด้
เดี๋ยวที่บ้านนัท
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับเฮ็ดหยังเนี่ย
ก็ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ
เมื่อคืนคือนอนดึกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ย พอดีติดลม
อย่า
นอนไม่หลับ
ติดลมหรือหยังหรือบิ้ววะ
ว่าเบียร์คืออุป
บิว
สิลดหุ่นด้วยสิสิออกกำลังกายแล้ว
อ๋อออกกำลังกายก่อนใช่ไหมก่อนด้วยนะ
แม่นว่าสิไปซื้อซื้อเกิบ ซื้อเกิบก่อนแล้วก็สิแล่นออกกำลังกาย
อ๋อ
มาหอดจากม่วงอ่ะมือบ้านเนี่ย
ถึงกับวิ่งเลยเหรอคะ
แม่นเอื้อยแล่นแล้วสิ fit up
อืม
แม่นตั้งเป้ากับเจ้าของไว้แหม
อ่า
แล้วอ่ะ พี่นัทมาซื้ออย่างไปกินเนี่ยทำอะไรกินเช้านี้
จั่งหวะยังบ่รู้เลยเอื้อยพาเลามาซื้อผัก
วันนี้วันวันนี้วันเสาร์
อืม
เรียบ้านก่อน
วันนี้มี ทำอะไรมั่ง
จั่งหวะอ้ายยังคิดบ่ออกเลยแหม
เดี๋ยวจะไปขึ้นซอยกัน
อืม
นะ
เดี๋ยวไปคิดช่วยนะดีๆมาสร้างว่าเนี่ยมัน
เป็นใดเมือบ้านเอื้อย
โอ้ยไปข้าวเดียวนึง
อืม
ไปแป๊บเดียวเอง
โอ้ยคันเฮาคันเฮาไปเบิดทุกคนน่ะเป็นละมวนอยู่
อ่าเพราะว่า
บ่
อ่า
ตอนนี้หลายๆที่ก็เปิดหมดแล้ว
เพราะว่าหลายๆที่เปิดหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้ท่องเที่ยวบุหงหลงเปิดหมดแล้วแต่เรามีเวลาน้อยมาก
สิ เดี๋ยวสิไปอ่าไปใหม่อยู่บึงหลงน่ะ
งั้นมา
อืมไปนำมันบ่ล่ะ
ไปไปทำนาค่าสิบ่ะ
ไปเล่นแหล้วอืม
ไปยังไปมองไหน
ไปเที่ยว
เดี๋ยว
เออคันเฮาไปเฮาคันเฮาไปเบิดทุกคนน่ะเฮาเอฟทริปเที่ยวไปเลย
มวน
บ่
อ่า
โอ้
อ่าสามสลึง on tour ประมาณนี้
เดี๋ยวไปใหม่
ขอบสามสลึง
อ่า
on tour
เออได้
อืมอืม
ได้เหมือนกัน
ได้นะ เพราะว่า
เพราะว่าหลายหลายๆที่เราก็ไม่ได้พา เอฟ ซี ไป
อ
เออืแค่วันเดียวเนาะ
ม
วันเดียวเอง
อ่า แล้วก็มีที่ที่ไม่มีใครรู้จักด้วยนะ
อ่า
อ่า ไม่ใช่ว่าแค่
ที่
ไปจะไปบ่
อ่ามีที่ที่มีคนรู้จักนะ
ไปจะไปอยากไปด้วยเนาะนะคะ
เอามันสวยนะครับผม
บ่
เออ
สวัสดีคุณเพียนนะคะ
ที่สถานที่ที่ ไม่มีคนรู้จักก็สวย
สวัสดีค่ะคุณ
ต้องเดินทางไปแล้วนี่
พี่เนโกะพี่เนโกะหรือเปล่านะคะสบายดี
โอ้ยถึงไลฟ์สดถึงถ่ายคลิปพู้นน่ะนั่นน่ะ
นะ ก็ถ่ายคลิปแบบเดียวเนาะนะคะ
สุดยอด
นานๆนานๆเจอกันทีนะคะเหมือนเราเหมือนเราอ่ะห่างกันเป็นเดือนเลยเนาะมันมันแยกกันสามสี่วันเอง
เว้าไป เอ้ยไปทำ
ฟาดพูดพี่นัท
คือไปโดนก็ว่าอยู่คือไปโดนไปนิดเดียวเดะไปสามมื้อเองเดะ
ก็สองวันเหรอ ฮะ ฮะ เรากลับพร้อมกันหรือว่าไปพร้อมกันเหมือนเหมือนเราไปด้วยกัน
อืมอืม
ไปขนาดเมืองเฮือนนี่คือหอดเนาะ
เอฟ ซียังเอฟ
ไปพร้อมกันไหม
ซี ยังเข้าใจว่าเราไปพร้อมกันไปน้ำกันเนาะ
อ่า ขนาดเมืองเฮือนนี่คือหอดโอ้ถ้าอันขนาด
อืม
อุ้ยสูงมากเลยสูงเลย
ไอ้ไทยเข้ามาคือสิม่วนเนาะสะดอก
สูงเลย
อืม
พี่นัทไปทำอะไรกินอ่ะ
ยังไม่รู้เลยซื้อผักไปก่อนผัก
อืม อ้าวอ้าวอ้าว
อันนั้นข้าวเหนียว
เอาเหนียวไปเลยไปเลย
เฮ็ดโตอ้าวแล้วแล้วหมาบ่ได้เบิ่งให้เอื้อย
ตาก็เจ็บขา
บ้านตรงข้าม
อ๋อ
ไม่น่าจะหลานมาให้
ไม่รู้
ดีอยู่
แล้วมอไซค์ก็ฝากเพื่อนนี่แหละ
อ๋อดีอยู่มีมีมีคนเบิ่งเบิ่งหมาให้เรา
วัสดุบ้านให้ประมาณนี้
อื
เป็นไงมั่งมุตาอาการ
ม เออ
ก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงแล้วพี่
เขาขยับเข้ามานิดนึง
ดีขึ้นบ่หรือจั่งใด
ดีขึ้น
ดีขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
แต่ว่ายังไม่ไม่ชิดกันหรอก
หมอนัดอีกเจ็ดเดือน
หมอนัดหมอนัดเพิ่มเป็นสองรอบทีเนี้ย
อ๋อ โดนบ่ครับหมอนัด
เจ็ดเดือนเจ็ด
มีมีกลางปีเนาะ
เจ็ดเดือนครั้ง
เจ็ดเดือนเทื่อ
อืม
อีกสองรอบอีกสองรอบ
กลางปีกับปลายปี
แล้วก็ทำไงให้มันขยับอ่ะ
อ่า เอา มันก็ต้องขยับแบบสร้างเซลล์สร้างเซลล์ของเขาเองไง
แล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่ร่างกายของน้อง
แล้วแต่ร่างกายของน้อง
สร้าง
อ๋อถ้ามันโตแล้วมันก็จะขยับของมันเอง
ใช่แต่ถ้าถึงสี่ขวบแล้วไม่ขยับ
อืม
เขาก็จะผ่าเย็บ
ฮะ
ผ่าตัดแล้วก็เย็บแบบผนังหัวใจนะแหม
อืม อืม
ผ่าตัด
อ่าถ้าไม่เย็บมันจะมีผลอ่าระยะยาวเวลาน้องโตอ่ะ
ได้ไปโรงเรียนแล้ว
แล้วเจ้าแล้วเจ้าไปหาหมอป่ะออแอลอ่ะ
วันเสาร์นอน ฮะ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่มีเวลา
โอ้ยอยู่กับน้องอ่ะ
อืม
จนแบบ
วันนั้นก็
จนหนักเออ
อืม
บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆที่กลับมา
เออ หน้าตาแต่ละคนนี่คือจะบอละสวย
ฮะ
หน้าสดมากเลยอ่ะ
เอ้า ต้องหน้าสดเดะ
นี่แหละเราหน้าสดๆนี่แหละ
เออ
ค่อยหน้าสด
เราอย่าไป fake ตัวเอง สิ
เอ๊ะกล้องบ่าวเบียร์ยี่แบบชัดเจนจะสัตว์
เออ
น่ะ
เดี๋ยวไทยข่อยร้ายไปคุณเนี่ย
ไปนำกันเบิดเลยนี่ ต้อง
โอ้ย
เลนวายเดะ
ทำไมค่อยเนี่ยหน้าค่อยเนี่ยหน้าสด
นี่
เออ
ตลอดทำไมมันเป็นอย่างอ้อแอล
เลนวายนี่
ไม่พูดถึงเราของของเรามันต้องสดๆนะ
อ๋อ
แม่น
ใช่ สดสดหมดไม่มี
ไม่ไม่มีแต่งเติมไม่มีแต่งเติม
ไม่มีแต่ง
เราธรรมชาติ
วันนี้มีอะไรพี่วันนี้มีเมนูอะไรทำให้กิน
ธรรมชาติลงโทษ
ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีหมูมีหมา
เอา
มื้อแลงเข้าป่าบ่มื้อแลงนี่เข้าป่า
ปลา
เข้าป้าปะ
โอ้คือมันไก่
อืม
ข้าวบ่ปลา
นะปลาก็ได้
<laughs>
เข้าเข้าเข้าพี่
ปลาเขาอยู่ใกล้ๆเลย
ปลาเมื่อคืนพี่เพชรจะทำดีเจพี่เพชรหลับ
บา
อ๋อโอ
โอ้ยมัน้เหนื่อยเนาะพี่ผมก็
ย กลับมา
อืม
ยังเหนื่อย
ยังจะทำดีเจอยู่
เมื่อวานนี้ผมตื่นบ่ายโมงอะพี่คิดดู
บ่แล้วเรามาใกล้ใกล้เดะ ไป
เอฟซีแจ้ง
บึดเดียวหนึ่งแหม
ฮะ
บึดเดียวหนึ่งใกล้ใกล้หนึ่งแหม
นี่ใส่เนี่ย
ไปกุฉินารายณ์แหม ใกล้ใกล้หนึ่ง
อ๋อนึกว่าบุรีรัมย์นึกว่า
นั่นแหละแป๊บ
ข้าม
นึกว่าบุรีรัมย์
แป๊บเดียวถึงนะ
อืมข้ามไปแป๊บเดียวหนึ่ง
ใช่
เออ
แป๊บเดียว ไม่ไกลเหมือนเจ้า
สามพอสามชั่วโมงป่ะ
บ่ฮอด
ชั่วโมงครึ่ง
แม่นป่ะ
ส่ำขับรถไปธาตุพนมนี่แหม
อ่า
ก็สิไกลกว่านิดนึง
ไว้เจ้าปลูกต้นอย่างไม่ค่อย
นิดเดียว
นี่ไงวันข้าวนี่ไง
ร้านข้าว
นี่ไง เนี่ย จะเสริมเสริมดึงดูดนะครับผมดึงดูดลูกค้า
ดูอะไรบ้าง
ดูดทุกอย่างดูดเงินดูดทองดูดคำนะครับผม
อ่ะพูดดี
ดูทุกอย่าง
ฮะ
ๆพูดดีๆ
เอาจริงๆอันนี้สรรพคุณคือ
อันนี้เอาลงข้างล่างเห็นไหม
อ่าแบบว่าประมาณว่า
ลงข้างล่างดีขึ้นมากเลยอ่ะสตรอเบอรี่อ่ะ
อ่าดึงดูด
แต่บ่บ่มี
ดึงดูดทุกอย่าง
หมาก
อ่าอันนี้เป็นไม้มงคลนะครับผม
ก็มันหมดแล้วไงเดี๋ยวบอกเพิ่นกสิเปลี่ยน
อืม
คือแบบว่าประมาณว่า
ใหม่ประมาณนี้แบบว่า เนี่ยกำลังเกิดดอก
เอ็ดคือจังเอ็ด
เกิดดอกแล้วก็เป็นหมาก
เบียร์ว่าซื้อกินดีกว่าเนาะ
ให้คนสนใจนะประมาณนี้นะอ่า
<laughs>
ก็
สนใจ
ได้กิน
มันก็เมียนอยู่แต่ว่าเพิ่น
อ่าของเจ้าของเพิ่
กินเทื่อละหน่วย
เพิ่นซื้อมาให้เฮาเลี้ยงนะจ๊ะ
นนะ
กินเทื่อน้อยเทื่อน้อยเนาะ
อ่า
<laughs>
อันนี้ผมกำลังทำให้อยู่เดี๋ยวติดแล้วผม
มันได้คนละรสชาติเลยเบียร์อันนี้คือ
แต่อะ
จะไปเอากระถางที่มาใส่
สดๆจากต้นนี่นี่
บ่
เดี๋ยวนี้ค่อยให้พี่เหี่ยวไปเอาฟางมาใส่ต้นไม้
อืม
สวัสดีท่านเจ็ดสิบเอ็ดท่านเลย
อ๋อ
พอดีค่อยไม่ขึ้นเลย
นะคะ
นี่ดอกมันนะครับ
วันนี้ก็
ที่ไหนที่
อ่า
มีเนาะนะคะพี่นัทกับบ่าว
บ้านน่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบียร์มา
มันต้องเอาฟางใส่เนาะ
อันเพิ่นไม่ได้มาเยี่ยมเด้อเพิ่นมาซื้อผักว่าซั่น
อืม
ฮะ
ไม่ เอฟ ซี มันว่าบอก
ไหนก็มา
เอฟ ซี ไงว่าพี่นัทมาเยี่ยม
ซื้อ
ก็
หรือเปล่า
ผัก
มาเยี่ยมนำหั้นล่ะ
อ่า คุณแก้วพาสวัสดีค่
มาดูนี่แหละ
ตอนแรก
ะ
ตอนแรกก็สิว่า
คุณปูด้วยค่ะ
ให้ให้ให้อ้ายเดย์ซื้อมาให้บ่ ได้ยินเสียงโทรศัพท์คุยกัน
อ่า
อืม
ให้พี่เดย์ซื้อมาให้
ก็เลยพามา เออ มาเยี่ยมนำดีกว่า
เผื่อพี่อยากได้หลายๆอย่างเนาะ
เพราะบ่เจอกันสามปีแหมคิดฮอด
สามปีโอ้ยนะคุณคุณพิมพ์ประภัยค่ะ
คิดฮอดเดะซะ
คุณพาด้วยค่ะคุณกีฬา
มาเบิ่งบรรยากาศ
จะเอาบอล
แล้ว
เช้าอยู่นี่แหม
ด้วยไหม
แต่ว่าคือบ่
บอลว่า
ครึ้มครึ้มเนาะ คือน้ำแบบ
บอลไม่เอาใช่ไหม
เมื่อวานก็คือ
เบิดมื้อเลยบ่
สวัสดีคุณชยาภาค่ะ
สมพอวันตื่นเที่ยงแม่นบ่
ตอนเนี้ยค่อยโตแล้ว
สมพอเนาะ
ก็อยู่แล้วแหละ
อากาศ
อ่าถึงเที่ยง
เพราะ
เออ
นะคะทำให้เอฟ
อืม
ซี แจ้งคนหายเมื่อวานนี้
อืม
หายหาย
ครอบครัวครอบครัวดีๆหายไปไหนนะตื่นเที่ยงโอ้ยมันกะไปกลับบ้านสองสามสองสามวันแทบไม่ได้พักอ่ะ
โอ้บ้านเจ้ามันก็ใหญ่เด้ทำไมไม่อยู่
อืม
อะ
บ้าน
อันไหน
บ้านเจ้า
อยู่แล้วจะทำอะไรพี่ไม่ทำอย่างนั้น
มันไม่มีอะไรทำนะพี่นัท
ไม่มีอะไรทำไง
เอาก็ทำยูทูบมา
ฮะ
อุ้ยทำ YouTube แล้วใครจะไปดูล่ะ
เออ
อืม
เราก็ต้องมา
เพราะว่าฐานฐาน
เนาะ
อืม
ขนาดบาเบีย
ฐานเราอยู่ที่นี่
ซับแสนห้าเพื่อก็ยังมาอยู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวก็ไปอยู่บ้านแล้วเนี่ย สิไปขายขายไก่ให้มัน
บอ อ่า
ไปดูกิจการขายไก่
ใช่
แล้วพี่นัทล่ะ
ฮะ
พี่นัทล่ะ
พี่นัทก็จะไปขายไอ้
ทีนั้นก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่อยก็อยู่ของค่อยเนี่ยแหละค่อยไปขายหอย
พี่นัทจะ พี่พี่นัทพี่นัทจะไปเปิดสาขาสองอยู่ที่นู่น
อืม
อ๋อ
ดีๆก็จะดูแลสาขาหนึ่งให้
อ่า
เหรอ
ฮ้วย
อ่า
แต่สาขาหนึ่งสาขาหนึ่งโอเคนะ
นี่เด้
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเจ้าก็ไปกับค่อยค่อยจะไปทำงานกับท่านนาย
อ๋อคือเห็นมาซื้อองค์
หึ
ซื้อองค์วานเนี้ย
โอ่งให้เขายังบ่มาส่งเลย
ยังไม่มาส่งเลย
เอฟ ซี บอกว่าซื้อองค์มาทำอะไร
อืม
โอ้ตัวมันอ้วนนะ
อืม
เอ็นอย่าง
ไหนปลาเหรอ
มาทำอะไรคะองค์
จั่งว่าเลาสิเอามา มาแช่น้ำ
เอามาแช่น้ำ
มาแช่น้ำไว้อาบยามมันร้อน
เอามาใส่น้ำไว้โอ้
พี่อยากได้อะไรมั่งเนี่ยเนี่ยผมจะไอ้ทำไว้ให้เนี่ย
อยากได้
มันจะคนให้คนให้
อยากได้อะไรเหรอสตรอเบอรี่เจ้าออกลูกเลยอ่ะ
หือ
โอ้ยกินหมดแล้วพี่
กินหมดแล้ว
พี่น้องเจอกันน่ารักค่ะคุณออมนะคะ
อ่าโอเคทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับนะบรรยากาศเช้าๆนี้นะครับทุกคน
ไอ้ต้นนั้นเจ้าเจ้าได้ยังที่เราปลูกกันอ่ะ
อันไหน
น้อง